เอาล่ะเอาล่ะลูกๆ วันนี้พ่อจะเล่านิทานหลอนก่อนนอนให้ฟังนะ ลูกๆก็ตั้งใจฟังกันด้วยล่ะ
นิทานหลอนก่อนนอน ให้เสียงภาษาไทยโดย ToucHFlasH2 Animation นี่นะ เป็นเรื่องของตาลุงคนหนึ่ง ที่ชอบดื่มเหล้าแล้วก็เดินมาในซอยแห่งนี้
วันนี้เมาไปหน่อยให้เรา <laughs> ว่าแต่ว่าทำไมโลกมันหมุนเร็วคักแท้น้อห่วย อาจารย์อะสาวสวยหมวยเอ็กเซ็กจัดที่ไหนมายืนอยู่คนเดียวกลางซอยเปลี่ยวเยี่ยงนี้ เห็นทีสุภาพบุรุษลูกผู้ชายพันธุ์ดีอย่างเราต้องไปส่งซะแล้วสิเนี่ย <laughs> หวัดดีจ้าน้องสาว มายืนทำอะไรอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ ไม่กลัวโรคจิต ฉุดไปข่มขืนหรือไงอะจ๊ะ ให้สุดหล่ออย่างพี่ไปส่งไหมจ๊ะ รับรองไม่ถึงบ้าน เอ้ย ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแน่นอน1,000,000%
ได้จ้ะ หนูเชื่อใจพี่ได้แน่นะ
แม่ จะไปย่านอีหยังล่ะจ๊ะ พี่เป็นลูกผู้ชายพอน่ะ <laughs> นี่น้อง ตอนพี่หนุ่มๆนะ พี่เคยจีบผู้หญิงสวยแบบน้องด้วยนะ แต่จีบไม่ติดสักทีอ่ะ
อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ
ยังจะถามอีกเหรอ ดูหน้าพี่ดิ <laughs> หน้าอกหน้าใจ มันยั่วซะเหลือเกิน พี่ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ขอจูบซะหน่อยเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
อ้าวเฮ้ย หัวหายไปไหนได้เนี่ย
อยู่นี่ค่ะพี่
เฮ้ย
หยุดทำไมล่ะคะ ทำต่อสิคะ
จบแล้ว